ออกไปเที่ยวแคมป์กันเถอะครับ คำนี้อาจจะดังอยู่ในหัวใจของเพื่อนๆ มาทำให้มันเป็นจริงกัน Black Deer ได้ผลิตสินค้าออกมารองรับการแคมปิ้งที่ใช้งานได้ง่าย สวยงาม และมั่นใจได้ถึงการรับประกันที่ยาวนานถึง สาม ปี ถ้าเรามองไปถึงการแคมปิ้งหรือเดินป่า อุปกรณ์ชิ้นแรกๆที่เพื่อนๆนึกถึงคงจะเป็นเต็นท์ เต็นท์ Dreamland เต็นท์สำหรับครอบครัวเล็กๆ รูปทรงกระโจม นอนได้ สองถึงสาม คน สามารถยืนภายในได้ มาพร้อมกับหลังคากันฝนภายนอก เรียกได้ว่ามาพร้อมออกไปใช้ชีวิตกลางแจ้งเลย เต็นท์อาคีออส เต็นท์ขนาด สอง และ สาม คน ระบายอากาศดีเพราะเป็นเต็นท์สองชั้น ชั้นในเป็นตาข่ายระบายอากาศขนาดใหญ่ แข็งแรงและน้ำหนักเบาด้วยเสาอลูมิเนียม เหมาะกับอากาศในทุกฤดูอย่างบ้านเรา สามารถกางได้โดยไม่ใช้สมอบก จึงกางบนพื้นปูนได้อย่างสบายๆ เต็นท์พลูมวันพลัส เต็นท์ขนาดเบามาก เหมาะสำหรับการเดินป่าคนเดียว ระบายอากาศดี สามารถนอนและวางของได้อย่างสบายๆ หรือถ้าจะนอนสองคนก็ยังพอได้ ด้วยน้ำหนักที่เบาเพียงแค่หนึ่งกิโลครึ่ง สำหรับเพื่อนๆที่ต้องการเพียงแค่ที่กันแดดกันฝนก็ยังมีทาร์ปที่มีความกว้างถึง สี่เมตรครึ่ง เคลือบสีเงินด้านใต้เพื่อกันความร้อนมีให้เลือกทั้งสีขาวและสีเขียว เพื่อให้เข้าชุดกันกับแคมป์ การนอนบนที่นอนที่นุ่มสบายเกิดขึ้นได้ขณะที่เราไปแคมป์ นอกจากจะนุ่มสบายแล้วยังกันความเย็นที่ขึ้นมาจากพื้นอีกด้วย สำหรับการไปแคมป์ที่นอนเนบิวล่าเป็นที่นอนที่มีสูบมาในตัว มีความหนาถึง สิบห้า เซนติเมตร ด้วยการออกแบบเป็นพิเศษ คนที่นอนข้างๆจะไม่รำคาญถึงการพลิกตัวของเรา มีให้เลือกในขนาดความกว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบ และ หนึ่งร้อยเก้าสิบห้า เซนติเมตร และเรายังมีที่นอนในแคมป์ที่สามารถพองลมเองได้จนเกือบเต็ม มาพร้อมกับหมอนปรับความแข็งได้ด้วยการเป่าลมเพิ่มเพียงเล็กน้อย หนา สาม เซนติเมตร กว้าง หนึ่งร้อยสี่สิบสอง เซนติเมตร สำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเดินป่า เรายังมีที่นอนลมซึ่งพองลมเอง และรุ่นเบาพิเศษที่มาพร้อมกับปั๊มลมในตัว มีน้ำหนักเบาเพียง หกร้อย กรัม ที่นั่งเล่นปิกนิกหน้าเต็นท์ ลวดลายสวยงามกันความเปียกและแฉะ ความสกปรกจากพื้น ทำให้สามารถนั่งเล่นหรือนอนเล่นหน้าเต็นท์ได้อย่างสบาย มีขนาดให้เลือกมากถึง สาม ขนาด คือความกว้าง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ สองร้อย และ สามร้อย เซนติเมตร สำหรับภายในเต็นท์ Black Deer ยังมีผ้าปูอย่างหนาลายกวางสวยงาม จะใช้ปูโต๊ะเพิ่มความสวยงามก็ได้ มีให้เลือก สอง ขนาด คือกว้าง สองร้อย และ สองร้อยสามสิบ เซนติเมตร เครื่องนอนมีเผื่อไว้ก็ดีนะครับ เผื่อไว้เวลาหนาว เรายังมีถุงนอนทรงสี่เหลี่ยมที่นอนสบายๆ ที่ สิบห้า องศา และถ้าอากาศร้อนกว่านั้นยังสามารถคลี่ออกมาเป็นผ้านวมได้อีกด้วย และยังมีหมอนที่เข้าชุดกัน ที่ขาดไม่ได้เลยคือชุดเฟอร์นิเจอร์ ที่มีส่วนประกอบหน้าโต๊ะเป็นอลูมิเนียม พับเก็บได้เล็ก ทนความร้อน สามารถประกอบอาหารบนโต๊ะได้อย่างสบายใจ ไม่ต้องกลัวไฟไหม้ และสามารถโดนน้ำได้ ไม่ต้องกังวลว่าฝนตกแล้วจะบวม หรือต้องตื่นขึ้นมาเก็บโต๊ะในเวลากลางคืน มาในสีสันสวยงาม มีให้เลือกความยาวได้ถึง สอง ขนาด คือ หนึ่งร้อยยี่สิบสาม และ เจ็ดสิบ เซนติเมตร สามารถปรับความสูงได้โดยอิสระ ตั้งแต่ ห้าสิบถึงแปดสิบ เซนติเมตร และยังมีโต๊ะขนาดเล็กที่สามารถต่อกันเป็นเซต และซ้อนกันไปที่เก็บของได้อีกด้วย มีอุปกรณ์เสริมเป็นเสาห้อยตะเกียง และราวแขวนอุปกรณ์ทำกับข้าวขนาดเล็ก ในปีนี้ Black Deer ยังมีโต๊ะที่หน้าโต๊ะเป็นตะแกรงเพิ่มความเบา และสะดวกสบายในการทำความสะอาด ยาวถึง เจ็ดสิบห้า เซนติเมตร กว้าง สี่สิบแปด เซนติเมตร สามารถต่อกันเป็นชุดได้เลย เพิ่มความสะดวกสบายเหมือนชุดครัวที่บ้าน โดยมีอุปกรณ์เสริมเป็นหลุมวางเตา ขาวางเตาแยก เสาตะเกียง ชุดตู้เก็บของที่แขวนอุปกรณ์ปรุงอาหารสำหรับแคมป์ใหญ่ๆที่ต้องการความสะดวกสบาย มาถึงตรงนี้แล้วคงขาดเก้าอี้ไปไม่ได้ เก้าอี้ที่ใหญ่ที่สุด สีน้ำตาล เข้าชุด มีความเอียงกำลังดี มีเท้าแขนเป็นไม้สวยงาม และยังมีเก้าอี้ที่เตี้ยสำหรับนั่งกับโต๊ะขนาดเล็กกระทัดรัด พับเล็กมีสีสันสวยงามนั่งสบาย มีให้เลือกหลายแบบ หรือเพื่อนๆที่ชื่นชอบการเดินป่า หรือต้องการนั่งกับเก้าอี้ที่มีขนาดเก็บเล็กมาก มีพนักพิง เรายังมีเก้าอี้ที่มีน้ำหนักเพียง เก้าร้อย กรัมให้เลือกใช้กันอีกด้วย เตาสแตนเลสถอดล้างได้ทุกชิ้น แข็งแรงทนทานใช้กับแก๊สกระป๋องสั้นที่มีความปลอดภัยสูง สำหรับผู้ที่นิยมทำอาหารในแคมป์ และสำหรับผู้ที่นิยมอาหารประเภทปิ้งย่าง เรายังมีเตาสแตนเลสแบบปรับความสูงได้ มีที่รองกันเศษถ่านไปทำอันตรายกับธรรมชาติใต้เตา ทำให้อาหารในแคมป์ของเพื่อนๆมีความหลากหลายมากขึ้น มีของมากกันขนาดนี้แล้วจะขนไปยังไง ไม่ต้องห่วง รถเข็นพับได้ พับแล้วมีขนาดเล็กมาก รับน้ำหนักได้ถึง แปดสิบ กิโลกรัม และเรายังมีกระเป๋าจัดเก็บของให้เป็นหมวดหมู่อีกด้วย สำหรับแฟนๆ Black Deer ก็ยังมีอุปกรณ์เสริมเอาไว้เพิ่มความแข็งแรงของเต็นท์และทาร์ป คือสมอบกเหล็กหล่อ และค้อนตอกสมอบกที่เข้าชุดกัน สามารถตกแต่งแคมป์ให้สวยงามได้ด้วยธงราวและไฟประดับเต็นท์อีกด้วย ไปแคมป์กันเถอะครับ เราไปมีความสุขกันง่ายๆ จากอุปกรณ์แคมปิ้งของ Black Deer ที่ทำให้เพื่อนๆ ออกไปสัมผัสชีวิตท่ามกลางธรรมชาติกันได้ง่ายขึ้น และมั่นใจด้วยการรับประกันยาวนานถึง สาม ปี แล้วเจอกันที่แคมป์ครับ